สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอคอยกับ 2026 Nissan X-Trail รถครอบครัวสุดพรีเมียมที่ได้รับการปรับโฉมและยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แบบสุดๆ ใครที่ชื่นชอบรถ SUV สไตล์โมเดิร์นลุคหรูขับสบายและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์จัดเต็มห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มจากภายนอกกันก่อน 2026 Nissan X-Trail มาพร้อมดีไซน์ที่เรียกได้ว่าทันสมัย และดูมีมิติยิ่งขึ้นด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่แบบ VMOTION ขนาดใหญ่เสริมความดุดัน และความเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ความรู้สึกหรูและล้ำในเวลาเดียวกันฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดเพิ่มมิติให้ตัวรถดูสปอร์ตและแข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นต่อเนื่องตั้งแต่หัวจรดท้ายทำให้รถดูยาวและหรูหรามากขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่แบบหลายก้านเพิ่มความสปอร์ตและความพรีเมียมเข้าไปอีกด้านหลังมีการออกแบบกันชนและไฟท้ายให้ดูทันสมัยไฟท้ายเลดแนวยาวช่วยขับให้ตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้นทุกมุมมองของ X-Trail รุ่นนี้บอกเลย ว่าให้ความรู้สึกเหมือน SUV ระดับหรูจากยุโรปเลยทีเดียว เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่านิสสันยกระดับความหรูหราแบบจริงจังเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงนุ่มสบายรองรับสรีระ ได้เป็นอย่างดีแผงคอนโซลกลางและประตูตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมผสมผสานระหว่างผิวหนังเย็บตะเข็บจริงและตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกแบบด้านทำให้ภายในดูหรูหรา และทันสมัยมากหน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงให้คุณเพลิดเพลินไปกับทุกการเดินทาง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมีปุ่มควบคุมต่างๆ ให้ใช้งานได้สะดวก โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลได้ชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระบบช่วยขับและข้อมูลการเดินทางต่างๆ ที่ปรับแต่งได้ตามความต้องการที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้ในระยะทางไกล และยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อีกด้วยเหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทาง นอกจากนี้ภายในยังมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และด้านหลังทำให้ทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทางระบบไฟภายในแบบ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืนให้ดูหรูและอบอุ่นพื้นที่เก็บของถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาดทั้งในคอนโซลกลางช่องเก็บของประตู และท้ายรถที่สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะอย่างไม่น่าเชื่อ ในด้านสมรรถนะ 2026 Nissan X-Trail มาพร้อมขุมพลังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตรสามารถให้กำลังได้อย่างต่อเนื่องและตอบสนองดีเยี่ยมมีระบบเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวรถขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Intelligent 4x4 ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้ทั้งแบบทางเรียบทางลื่น หรือแม้กระทั่งถนนขรุขระทำให้การขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เกาะถนนได้ดีขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลตลอดการเดินทางพวงมาลัย มีความแม่นยำในการควบคุม พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่าย 2026 Nissan X-Trail จะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก โดยราคาคร่าวๆอยู่ในช่วงประมาณ 1,300,000 บาทไปจนถึง 1,800,000 บาทขึ้นอยู่กับสเปคและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม SUV ระดับกลาง โดยให้ฟีเจอร์ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบถ้วนมากกว่าในหลายๆ ด้าน ภาพรวมแล้ว 2026 Nissan X-Trail เป็น SUV ที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่หรูหราภายในที่พรีเมียมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและราคาที่เหมาะสมใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลรุ่นนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และก่อนจะจบคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงตอนท้ายถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoNexus Reviews ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ จะได้เด้งเตือนแบบทันทีเลยแล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามผมบอกเลย รถคันหน้าอาจจะไม่รอคุณนะ55กดไว้เลย จะได้อัปเดตข้อมูลรถใหม่แบบไม่ตกเทรนด์ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ